สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน รถมาลงกล้วย รถลอรี่มาลงกล้วย อีวีในตังไอ้เกียเหรอ วี มีกวดติ้วไหนวะ กล้วยมาจากเมืองไทย ตอนนี้กำลังลง โอ้ยเงี้ยว กล้วยกล้วย มาจากเมืองไทย วิ่งมังเอวเทีย
Sabar.
ลงเยอะลงเป็นลอรี่เลย เป็นรถลอรี่เลยลง กล้วยมาจากเมืองไทย <coughs> อีบีตังนั่น ลงกล้วยเป็นรถเป็นลอรี่เลย ที่นี่เดี๋ยวนี้กล้วยขายดี กล้วยขายดี ไอ้อื่นขายไม่ดีกล้วยขายดี ทุเรียนก็ไม่เยอะเดี๋ยวนี้ กล้วยเยอะ บีบีรู้โบจะเลยไหมเอวเตี่ยไหม เก็บโป้รู้อ่ะ แรงมันเยอะ หนักมากเลยค่ะเอาไปไว้ในโต๊ะกล้วย กล้วยล้วนๆ ทั้งขายทั้งทอด เป็นกล้วยอะไรนะ โอ้กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ามาจากไทยที่นี่ไม่ค่อยมีมาจากไทย เป็นกล้วยน้ำว้า ที่นี่มีแต่กล้วยหอม กล้วยหอมเยอะที่นี่กล้วยหอมกล้วยไข่เยอะ กล้วยน้ำว้าไม่มากต้องเอามาจากเมืองไทยส่งมาจากเมืองไทย ส่งกล้วย เป็นลอรี่เลยไม่รู้เมื่อไหร่หมด หลายคนช่วยกัน ทำธุรกิจกล้วย เดี๋ยวก็มีคนมาเอาต่อ ลงแล้วก็มีคนมาเอาอีก มาเอาต่อปีนังอะไร แถวปีนังแถวอะไรแบบเนี้ยมาเอา โอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ให้ดูว่าเขาลงกล้วยมาจากเมืองไทยเยอะขนาดไหน ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Niya ด้วยนะคะ